ขอบคุณครับ
ไม่ร้อนจัง
โอ้มีตรงนี้
โอ้โหทุกคน หลุมนี้มีกี่ตัว
นี่ตัวใหญ่
โอ้ my god
โอ้โหของแท้มั้ง
ของแท้เลยอะทุกคน อุ้ยลึกด้วยนะเนี่ย
ฟ้าระดับผิวดินเลย ลึกอยู่ด้วยนี่
หัวอยู่นี่เนาะ
ฮะ
ลึกมาก
หัวอยู่นี่เนาะ
โอ้โหโอ้
อันนี้คือกระดูกจริงเลยปะ
ใช่
ทำอันนี้กระดูกจริง ผู้ใดไปโยนแมบโยนอย่างลงไปเลย
แต่ว่าอย่าง นี่หัวมันลูก
โอ้โห
ห้ามจับ
หัวมัน
ขนาดใหญ่มีคอยาวหางยาว เอามันก็จะตัวประมาณนี้
ไม่ยุ่งเขา
แสดงว่ามันก็กินเราไม่ได้ โอ้กระดูกจริงเลยทุกคน
ยุ่งกันบักหลาย
โอ้ ลองพี่ มีเสียวมากเลย โอ้ทุกคน
อันนั้นคือกระดูกอะไรที่ยาวออกมาตรงเนี้ย
กระดูกสันหลัง
เลย
เหมือนหาง
นี่ไง
อะไรลูก
ถ้าเขาขุด
ภูเวียงจีนตัวนี้
โอ้ my
ดูไดโนเสาร์
ความพึงพอใจ นี่ไง
แล้วเขาคือหัวอยู่นี่
ป้าป้าป้านี่ไง
อือฮึ
ห้ามเบิ่งกระดูก
แต่ตรงว่าอ่านอะไรไปมันจะไปจับ
ป้าป้าอยู่นี่
ครับ โอ้ไดโนเสาร์กินพืช
โซโลบอท
โซโลพอด
อันนี้เป็นโมเดลนะทุกคน
ห้ามดูกระดูกเต็มเลยแถวเนี้ย
กระดูกเพียบเลย
ของจริงเลยบ่นี่ป้า
เว้ยนี่กระดูกใหญ่ อันนี้กระดูกใหญ่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ประวัติเนี่ยทำไมถึงรู้เนี่ย
เปิดตำนานไดโนเสาร์ภูเขา
อืม ตรงหน้าลองอ่านดู
เริ่มตั้งแต่ปีโอเคเดี๋ยวหยุดคลิปกันนะมันนานมากเลยออกมาแล้ว
ไปล้างมือไปล้างมือ
เฮ้ยเหนื่อยมาก ช่วยด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาประมาณ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2
เราจะไปไหนต่อครับ
จะได้กลับเร็วๆวันนี้
โอเคบายทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยโอเคบาย